10มาแถวแรกไหลเจต่อเปลี่ยนเป็น Y สวยจ้าคูณ12ไป10มาแถวแรก10มา เอ้ยก้อนนี้เท่าไหร่วะ3,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องสล็อตเว็บตรงอีกแล้วนะ อยู่กับเกม Connect Fortune ของค่ายสล็อต PG นะจ๊ะ วันนี้เรามีทุนมา 2,000 เท่านั้นเองนะ เรามาเริ่มกันที่ bet 30ดีกว่า เกมนี้กรอบทองจะเปลี่ยนเป็น Y นะไม่ใช่กรอบทอง กรอบเงินจะเปลี่ยนเป็นกรอบทอง แล้วกรอบทองจะเปลี่ยนเป็น Y เอาไหลบัง เริ่มต้นมาก็เอาเลย บังเต็มกระดานเลยครับ พี่วัวมาต่อ โอ้ ช็อตแรกมาแล้วรางวัลก้อนโต เท่าไหร่รางวัลก้อนโตกับไป30 1368ทุกคน มันก็ได้อยู่นะ อันนี้มันเป็นเกมที่แบบแตกเรื่อยๆเหนื่อยๆไม่แบบว่าไม่หวือหวา แต่ก็แตกนะ ตัวคูณไม่ได้โหดขนาดนั้น10มา10มาแถวแรก10มาเปลี่ยนเป็น Y 10ไม่เข้านะ ถ้า10มากรอบทองมันจะเปลี่ยนเป็น Y ทันทีเห็นไหมเพื่อนๆ auto ไป10ครั้ง จัดมินก็ไม่เข้านะทุกคน อู้ scatter มาไหม ลุ้น scatter อย่างเดียวเลยนะ เทคนิคของการเล่นเกมนะ ปรับ bet ปรับขึ้นปรับลง auto มั่งหมุนมือมั่ง เอามาแล้ว scatter อันนี้จะได้หมุนฟรีแค่8ครั้ง หมุนฟรีไม่ได้เยอะแยะขนาดนั้น เรามาเริ่มกันเลย ไหล10มาโห10ไม่มานะ เชิงเทียนมาแถวแรก อีก3ที10มา10เปลี่ยนเป็น Y ไหลเจ ดอกไม้มาแถวแรก น้อยอ่ะ เข้า scatter ได้น้อยมาก Q เปลี่ยนเป็น Y ไหลเจต่อ62ไปแล้ว A ไหม A ต่อ โอ้โห ถ้า Q ต่อนี่เยอะนะตอนนี้ คิวมาแถวแรก สวย ไหล10ไม่รู้จะลุ้นอะไรต่อเลย จบไปหมุนฟรี2934ไหล10เจเต็มกระดาน เจเต็มกระดานต่อด้วยจัดมินโอ้โห จัดมินต่อ โอ้โหจัดมิน2กระทอกอ่ะเพื่อนๆ เท่าไหร่วะน่ะ ดูไม่ทันเมื่อกี้ โอ้4912เยอะนะ เบ็ด30ไหลจัดมินต่อจ้า บังไหม ยี่ไหลเอเจต่อ เปลี่ยนเป็นวายไหลบังแล้วก็จันมินต่อสวยเจแถวแรก เจไม่มาแถวแรกวะ พี่บัวมา ไหลดอกไม้ ขออนุญาตปรับเบ็ด แล้วก็หมุนออโต้สัก30เนาะ เดี๋ยวหมดหมุนออโต้30ทีนี้เดี๋ยวจะไปแล้ว พอกรุบกริบหอมปากหอมคอ ไม่ต้องเอารวยขนาดนั้น เอาเข้า scatter อีกปะเนี่ย ยังไงก็ฝากช่องสล็อตเว็บตรงไว้ด้วยนะอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์มาได้เลย อุ้ย เข้าให้มันจบๆ เข้า scatter ปุ๊บจะเลิกเลย เข้าไม่เข้าไม่เข้าเข้าเข้าไม่เข้าอยู่นั่นแหละ เขาสุดท้ายมาไหม เบสมาแล้ว แต่หมดหมุนฟรีครั้งนี้เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน เรามาเริ่มกันเลย10มาแถว3ไหลดอกไม้ คูณ12ไปครับ ไหลเค เท่าไหร่เนี่ยรางวัลก้อนโตอันนี้3420อีก4ที10มาไหมแถวแรก10มาคิวมาไหมแถวแรก คิวไม่มาวะ คิวเข้า10มาแถวแรกไหลเจต่อเปลี่ยนเป็นวาย สวยจ้าคูณ12ไป10มาแถวแรก10มา เอ้ยก้อนนี้เท่าไหร่วะ 3,900อีก2ที เคที เคไม่เข้านะ ครั้งสุดท้าย จบไป8การหมุนฟรี8550โอเค วันนี้บวกมานะบวกมาพอกรุบกริบนะ บวกมาหมื่นกว่า 15,000 16,000 17,000เนี่ย เข้าอีกไหมเนี่ยเข้าอีกไหมเนี่ย เอาออกหมุนฟรีมาเข้าหมุนฟรีวะเฮ้ย กะจะไป เผลอมือพังมือไปจิ้มทีสองที มันเอาอีกเลย เอ้ยไหลสิบ อีก จบครั้งนี้ไปแล้วจริงๆยังไงก็ฝากช่องสล็อตเว็บตรงด้วยนะเพื่อนๆ อยากดูเกมอะไรคอมเมนต์มา เดี๋ยวน้องเหมียวหง่าวตัวนี้จะมาจัดให้ดู ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหน่อยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้ะ ติชมตักเตือนได้เลยใต้คอมเมนต์ เข้าทำไมเข้าแล้วไม่แจกทุกคน โอเค2370วันนี้เรามีทุนมา 2,000 นะเพื่อนๆเบิกมา 19,000 หน่อยๆวันนี้เราพอแค่นี้ พอแล้วแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายจ้ะทุกคน